รายงานผลการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาสะอาด บรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน และปลอดภัย โรงเรียนประชาสามัคคี ตั้งอยู่บ้านแมด ตำบลแมด อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนประชาสามัคคี มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน บริหารงานโดย นายจักรพงศ์สุดาชม ผู้อำนวยการโรงเรียนประชาสามัคคี โรงเรียนประชาสามัคคีได้ดำเนินการโครงการส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาสะอาด บรรยากาศร่มรื่น น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน และปลอดภัย ตามแนวทางการประเมินดังนี้ หนึ่ง ด้านนโยบาย โรงเรียนประชาสามัคคี มีการกำหนดนโยบาย เป้าหมายการพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน โดยการขับเคลื่อนตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ และจัดทำโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อส่งเสริมสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน และเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน มีการกำหนดเขตพื้นที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน รวมทั้งขอความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน ในการช่วยจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน สอง ด้านอาคารสถานที่และกิจกรรมการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง ความสะอาดเป็นระเบียบสวยงามบริเวณโรงเรียน โรงเรียนประชาสามัคคี บริเวณโดยรอบ มีความสะอาดเป็นระเบียบสวยงาม มีป้ายชื่อโรงเรียน ป้ายชื่ออาคาร มีรั้วบอกเขตพื้นที่โรงเรียน มีป้ายถนนทางเข้า ออก และมีการติดเครื่องหมายจราจรที่ชัดเจน สถานที่รับประทานอาหาร สถานที่ประกอบอาหาร อาคารอเนกประสงค์ สนามกีฬา สนามเด็กเล่น บริเวณเข้าแถวเคารพธงชาติ มีความสะอาด เป็นระเบียบ สวยงาม จัดบริเวณห้องน้ำ ห้องสุขา ห้องเรียน และห้องน้ำครู แยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง มีความสะอาดเป็นระเบียบ และถูกสุขลักษณะอนามัย มีแผนผังอาคารเรียน เพื่อแบ่งเขตรับผิดชอบอย่างชัดเจน สองจุดสอง ด้านการจัดการห้องเรียน อาคารเรียนมีความสะอาด เป็นระเบียบทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน มีโต๊ะเก้าอี้เพียงพอกับจำนวนนักเรียนและจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม หน้าห้องเรียนมีชื่อห้องเรียนและครูประจำชั้น ป้ายแสดงจำนวนนักเรียน ป้ายแสดงสมาชิกห้องเรียน ภายในห้องมีแสงสว่างอากาศถ่ายเท มีสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แสดงผลงานที่เป็นปัจจุบันของนักเรียน จัดให้มีมุมต่างๆภายในห้องเรียน เช่น มุมหนังสือ ชั้นวางสิ่งของ รวมไปถึงของใช้ประจำในห้องเรียนที่จำเป็น เช่น กระจกเงา อุปกรณ์ทำความสะอาด สาม ด้านการจัดการขยะ สิ่งแวดล้อม มีการจัดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม การจัดการขยะ เช่น มีการให้ความรู้แก่นักเรียนในการคัดแยกขยะ ขยะเปียก ขยะแห้ง ขยะรีไซเคิล และขยะอันตราย เพื่อให้นักเรียนทิ้งขยะถูกประเภท มีการประชาสัมพันธ์ใช้พลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า โดยโรงเรียนประชาสามัคคีได้ติดป้ายประชาสัมพันธ์ ประหยัดน้ำประหยัดไฟตามจุดต่างๆ เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงการใช้พลังงานให้ถูกต้องและคุ้มค่า การนำขยะรีไซเคิลมาประดิษฐ์เป็นสื่อการสอน เช่น การทำปฏิทินรูปภาพ จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในวันสำคัญหรือโอกาสต่างๆ เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ สี่ ด้านความปลอดภัย สี่จุดหนึ่ง ความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนประชาสามัคคี มีรั้วประตูเข้าออก มั่นคงแข็งแรง จัดให้มีเวรยามควบคุม ดูแลนักเรียนประจำวัน และกำหนดจุดสถานที่ในการรับส่งนักเรียน มีระบบทางเดินเท้า ทางเดินรถยนต์ มีการติดป้ายเตือนความปลอดภัยในโรงเรียน เช่น ป้ายจราจร ป้ายเตือนพื้นที่เขตอันตรายหวงห้าม จัดครูพูดหน้าเสาธงและเสียงตามสาย เตือนภัยในรูปแบบต่างๆ เพื่อย้ำเตือนนักเรียนให้ระวัง และป้องกันตนจากภัยต่างๆ เช่น ภัยจากคน สัตว์ ภัยจากธรรมชาติ ภัยจากสื่อโซเชียล ภัยจากยาเสพติด เป็นต้น โรงเรียนประชาสามัคคีได้มีการจัดอบรมให้ความรู้กับนักเรียน เกี่ยวกับการติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิง อุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้ารั่ว และจัดระบบระบายน้ำป้องกันน้ำท่วมขัง สี่จุดสอง ความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โรงเรียนประชาสามัคคีได้ประเมินความพร้อมผ่านไทยสต็อปโควิด พลัส จัดทำและปฏิบัติตามมาตรการแนวทางการกำกับดูแลตาม หก มาตรการหลัก ดี เอ็ม เอช ที อาร์ สี่ ครูและบุคลากรในโรงเรียนฉีดวัคซีนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนอายุ ห้า ปีขึ้นไปฉีดวัคซีน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โรงเรียนประชาสามัคคีปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานต้นสังกัด กระทรวงสาธารณสุข สบคจังหวัดอย่างเข้มงวด ส่งผลให้ครูนักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง ปลอดโรค ปลอดภัย สี่จุดสาม การจัดกิจกรรมเรียนรู้สู่โรงเรียนปลอดภัย โรงเรียนประชาสามัคคี มีแผนการเรียนรู้ด้านความปลอดภัย และแผนบูรณาการ จัดทำโครงการสถานศึกษาปลอดภัย นำแผนป้องกันความปลอดภัยไปใช้ในชั้นเรียน ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับ ไปประยุกต์ปรับใช้ในชีวิตประจำวัน การมีส่วนร่วมของบุคลากร จัดกิจกรรมด้านความปลอดภัยในโรงเรียน การติดตามและการประเมินผล การจัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่โรงเรียนปลอดภัย ห้า ด้านการบริหารจัดการการบริการของบุคลากรในโรงเรียน ผู้บริหารครูและบุคลากรยิ้มแย้มแจ่มใส มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีและมีจิตบริการ นักเรียนมีระเบียบวินัย พูดจาสุภาพเรียบร้อย แต่งกายสุภาพสะอาด คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานรวมทั้งผู้ปกครองนักเรียน ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเป็นอย่างดี